หลายๆคนก็เป็นห่วงเหมือนว่าเรา เหมือนมีคนป่วยทุกวันเนี่ยทำไมต้องในวาระ เรื่องเพื่อพิจารณาครับ ครับผมขอเลยไป อันนี้อันนี้วาระที่สองเนี่ย
วาระที่สองครับรายงานการประชุมครับ
ครับ
ครับ คำของงบประมาณในการเบิกจ่ายในการ ซ่อมบำรุงไว้นะครับ ในระหว่างนี้ถ้ามีคณะกรรมการท่านใด จะ มีความประสงค์ที่จะฝาก นะครับในครั้งที่แล้วนะครับท่านประธาน โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมอบให้ท่านรองนพฤทธิ์นะครับทำหน้าที่ประธาน สถานการณ์มีการ จำนวนผู้ป่วยที่สูงก็เลยทำให้จำนวนของผู้ที่จะต้องกักกันเนี่ย
อันนี้เหมือนเขามาทดลองความพร้อมใช่ไหม
ฉีดจริงเลยครับนะครับการทดลองความพร้อมในท่านนายแพทย์สจเนี่ยได้ยนนี้นะจะ พยายามเคลียร์เพื่อที่จะให้ เข้าไปสำรวจความเสียหายแล้วก็ดำเนินการจัด
ต่อไปวาระที่สามครับเรื่องสืบเนื่องครับ
ครับเรื่องสืบเนื่องครับ สามจุดหนึ่ง ครับขออนุญาต
พยาลาใช่ไหมที่นายกขออยากจะให้ แต่ชุมชนก็ยังไม่เข้าใจแสนกว่าเอง
จะจะให้มาไม่ถึงจำนวนเป้าเต็มครับประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้มีมาเพิ่มอีกจำนวนหกรายนะครับก็เท่ากับว่าเข้ามาอีกสิบเอ็ดรายนะครับ ใน
ติดเชื้อนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ home เราจะไม่ hospital quarantine ทีเนี้ย พอเต็มอู่ทองแล้วเนี่ย
ก็ฝากไปท่านหัวหน้าแล้วกัน ประสานอบจนะครับในการปรับปรุงห้องตรงนี้นะ
มี ผู้ที่อยู่ในการกักกันของเราทั้งสิ้นนะครับทั้งหมด สนับสนุนวัคซีนโดยแบ่งเป็นห้ากลุ่มใหญ่ๆดังนี้นะครับบุคลากรทางการแพทย์กลุ่มที่หนึ่งครับกลุ่มที่สองครับในขณะนั้น ในการประชุมครั้งที่แล้วนะครับครั้งที่เก้ามีการเสนอค้นหากลุ่มเสี่ยง